สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
จ้ามื้อนี้มากินกุ้งนำกันจ้าพี่น้อง
พากันกินกุ้งบ่
ผัก แม่นผักกับอิหยังกับผักหยังกับหือ
ผักกาดแก้วบ่อ๋อผัก
ผักกาดคอสหรือหยังแหละพี่น้อง
อ๋อ
<laughs> แล้วก็มีบักเขือเทศจ้ะ มาเด้อจ้ามามากินกุ้งนำกัน กุ้งตัวใหญ่ๆมื้อนี้
กุ้งแม่น้ำดิฮะ
กุ้งแม่น้ำ
อู้ตัวใหญ่หัวใหญ่ค่ะพี่น้องตรงนี้ หัวอลังการค่ะ
อืม อืม
กับน้ำจิ้มแซ่บแซ่บ
อืม
กินไปกับสิรับตาไปเด้อจ้า
อยากสิจะตากัน
ย่านกระเด็น แล้วสิกระเด็นใส่ตาได้ปะ ใหญ่ใหญ่เนาะ อลังการ ค่อยๆแกะก่อนพี่น้อง มันคม
มือไปตลาดไปเห็นกุ้งใหญ่พี่น้อง อืม จังเป็นตาแซ่บแท้สนอก น้ำจิ้มน้องสาวเฮ็ดเองเท่าจ้ะเนี่ย
เผ็ดค่ะ รสเด็ดเลย
บางกุ้งเขาบอกอืม เนาะ
อืม หัวใหญ่เนาะ
อืม
มันดูหัวใหญ่
เหลือแค่จ้ะ อืม อืม มันเนาะมันพี่น้อง <coughs> มันตรงหัวมันเกิด เอาซ้อนงัดเอาค่ะ
ทางนี้กินข้าวพร้อม
ว่าเพิ่นแสบท้องพี่น้อง เพิ่นลำไส้บ่ดีเพิ่นก็เลยได้กินอัน ของเผ็ดบ่ได้หลาย อืม อืม
แซ่บ บ่เผ็ดนะ
อืม
ฝนบ่ตกก็เอาจ้ะพี่น้องเอ้ย ไม่ตกบ่แห้งเนาะมื้อนี้เนาะ
อืม ตกพ่อเห็น
ขาบ่แห้ง
ปลาบ่แห้งเลย
อืม
อืม
หัวเบิ่งพี่น้องจะเบิ่ง
หัว เป็นไง
อืม
เสียง ออกนะอืม
แซ่บเลย
อืม อืม ที่จะตาซะละ เอาขามันไป กินที่หลังพี่น้อง <laughs> ขามันก็มีเนื้อเด้ ไอ้เขาเอิ้นหยังกามปูบ่
กามปู
อืม กามหน่อยๆมันก็คือว่า เนี่ยมันมี อืม
ไปได้มั้ย
จังสิค่ะ
กินเผ็ดแน่ก็จะจังซี่เนาะพี่น้อง
กินกินเผ็ดแน่ก็สิกึดๆกัดกัน อืม
ผักก็กรอบดีดีนะ
อืม อืม
แซ่บ มะเขือเทศ
อืม หวานดีดีพี่น้อง
อืม
อุ้ย
เนื้อแน่นๆจ้ะ เนื้อหวาน
อืม ตัวนี้ไหม ฮึบ อืม
อืมเป็นแบบนี้
มันแซ่บ แซ่บพี่น้อง มันมันดีดีอันมันคักหัวกุ้งเนาะ
อืม
ถ้าอันนี้แข็งแข็งกินยาก
อืม อ๋อนี่เป็น น้ำจิ้มหันว่าเผ็ดกับบ่แซ่บไปเพิ่น
อืม น้ำจิ้มมันต้องออกเผ็ดเนาะพี่น้องเนาะ
อืม อืม เพิ่นได้กินเนาะ แมงวัน
เอา จะมาแต่ใส่พี่น้องเอ้ยแขกบ่ได้รับเชิญ
ได้กินอะ ได้กินอาหารทะเลนะ ติดตาจ้ะ แกะออกเลยนะเทิงกุ้ง สวนไปก่อนลูก
เป็นไง แซ่บบ่ มันดีเนาะ
อืม อืม ใส่มือไป
ทีนี้ยันคนกับย่างมาอยู่มาแมงวัน อืม กินหน่อยได้บ้าง พี่น้อง
เผ็ดเผ็ดแซ่บบ่เผ็ดกับบ่แซ่บ
แม่พี่น้องเอามาเผ็ดกับบ่แซ่บ
น้ำจิ้ม
มื้อนี้กะ ส่ำนี้ล่ะจ้ามื้อนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำแหน่เด้อจ้าเด้อ ฝากกดตัดตัดกดกดกดติดตามให้กันนำแหน่
กดติดตาม
<laughs> ลำดิดนึง
ให้กับเป็นกำลังใจให้กันเด้อจ้าพี่น้องเด้อ
คลิปนี้ก็ สวัสดีจ้า
ดีจ้าบ๊ายบายจ้า